อ่า
ยัง
นั่งทำอะไรกันจ๊ะ
กินข้าวมาเด้อเพื่อนๆเลยมากินข้าวกับน้ำพริกกากไก่เด้อ
ไหน
เนี่ย อืม
ปูพริกอย่างนี่
พริกกากไก่อืม
เออพริกกากไก่แซ่บบ่
เขา เออโอ้ยแซ่บแล้วเนาะเบิ่งมายัง
อืม
อืมไปหาเห็ดบ่ได้เลยกลับมากินพริกกากไก่
<laughs> ไปหาเห็ดบ่ได้กินมาตำน้ำพริกกากไก่เพื่อนๆเอ้ยตา
<laughs> อืมอืม อืม มาตัวมากินน้ำกันเด้อ
น่าสงสารแต่น้อตานี่
อืม มึงไม่ยังเผื่อ
โอ้ย
ตักครับง่ายๆสิ
พริก พริกกากไก่
ดู
ไหน
นี่อืม
โอ้พริกกากไก่
แซ่บเด้อล่ะ
อืม
อืม
นี่แหละเนาะ
อืม
คนคนจะดังถ่ายอะไรก็ดังนะตานะ <laughs>
อืม คันว่าดังก็จมูกสองอันเนาะ
คันบ่ดังก็จมูกละไปสองอย่าง
เออมีอยู่สองอย่าง
นี่
แม่นบ่
ไปหาเห็ดบ่ได้หรือ
บ่ถ้าหาให้ได้ต้มเห็ดตัวเนาะถึงได้มาตำกากไก่
เป็นตาน่าสงสารแต่เนาะ
กินกับข้าว อืมสงสารกันนะแม่เว้ย
เอ้ย
เนาะเสียมันก็แซ่บเด้อล่ะอืมมองดีๆนะจะไปมองแขวกับน้ำมันบ่มี
กินน้ำกินน้ำพริกกากไก่ไปหาเห็ดบ่ได้มาตำกากไก่ใส่พริกผง
อืม บ่แม่นน้ำลายไหลน้ำกันโลดติ
เออกินง่ายแต่นอตาเอ้ยกินซะให้อิ่ม
คนไทยยังน้ำลายย่อยเว้ย
เออ
อืม
นี่ละหลานนี่เนาะ
ไปหาเห็ดจนเป็นลมเนาะวะ
เนี่ย
อืมบ่ได้เห็ดเลยได้
เป็นลมตัวมันเย็นแม่นบ่
แม่นอยู่
เออไปหาเห็ดเป็นลมมาสั่นพุ่นน่ะเอ้าเป็นลมตัวมันเย็น
ว่าสิเป็นแล้งมันก็เลยบ่แล้งอืมเลยเป็นลม
โอ้ อืม
เอาอีกก่อนอืม
เออกินง่ายกินได้เนาะแบบนี้พอเลี้ยงอยู่ตา
พอเลี้ยงจั่งใดนี่เวลาเดียวถึงยี่สิบบาท <laughs>
พอเลี้ยงอยู่กินง่ายปานนี้เออ
เงินไผเลี้ยงไผเนาะที่นี่เนาะ
จากแล้วไผเลี้ยงไผก็
อืม
บ่ฮู้แล้วตอนนี้
มาเด้อมันสิหมดหนีจากแล้วเด้
นี่โอ้เป็นตาแซ่บอีหลีกินกินข้าวกับพริกกากไก่ก็ตำใส่หยังแน่เนี่ย
อืม
โอ้ก็ยำข้าวเลยเนาะ
ตำใส่ครก
ตำใส่โคก
อืม
เอาสากตำบ่
เออ
โอ้ ถ้าบ่มีสากก็บ่บ่ได้กินดอกเนาะ
อืม
บ่ว่าแต่อิหยังก็ได้ มีครกอย่างเดียวบ่มีสากอะไร
อันใดก็สร้างบ่มีสากแล้วบ่ได้เป็นอันเนื้อเป็นอันหรอก
อืม มันหมดสารภาพเนาะ
อืม
ถ้าบ่มีสากแล้วหมดสารภาพเท่านั้นแล้วครก
อ๋อ
ไม่มีค่าเลย
อืม
ถ้าไม่มีครกโอ้ทำเออถ้าไม่มีสากครกจะไม่มีค่าเลยนะตาเนาะ
อืม สากมันมีคุณภาพหลายอย่างเด้สาก
เออ เลย <chuckles>
<chuckles>
สากนี่โอ้โฮคักเนาะเออวันนี้แดดแท้
โอ้ย โอ้ มันแซ่บหลายจิเบิดแล้วนี่
อืม
อืม
ค่ะพริกกากไก่
อืม
เป็นตาแซ่บแท้น้อ
แซ่บอีหลี แซ่บอีหลีกว่าปีก่อนนะ
ตาอยู่บ้านกับใครนี่ทุกวันนี่
หือ อยู่บ้านกับไผวะติ
เออ
<coughs> เดี๋ยวคิดก่อน
อ๋อคิดจั่งใดคิดแล้วก็ปวดหัวคิดแล้วก็ปวดหัวคิดแล้วก็คิดบ่ออก
อยู่กับใครล่ะหึ
คิดแล้วก็ปวดหัวคิดแล้วก็ปวดหัวคิดแล้วก็คิดบ่ออก
ตาก็ยังบ่รู้คือกันว่าอยู่กับไผ
นี่
อืม
เออ
อยู่กับยายมั้ง
นี่
อืม
ยายเป็นอะไร
ยายเป็นเมียตา
ติเออ
ภรรยาตา
โอ้อย่าพูดไทย
<chuckles>
ไปหย่ากันบ่
อืม โอ้ยมายางใหญ่เว้ย อยู่ร่วมกันมานานแล้ว <chuckles>
บ่แม่นใบหย่าหมดอายุแล้วบ่บ่ได้เบิ่งเนาะ
เขาสีจริงแล้ว
อืม
อืม
มันหมดอายุแล้วมั้งนี่บ่ได้ไปเปิดเบิ่งสักทีวันไหนวันหมดอายุนี่บ่ได้ไปต่อ
บ่แม่นมันหายทิ้งติ โอ้ย อย่าไปต่อมันเถอะ
อืม <chuckles>
<chuckles>
บ่ต้องไปต่อแล้วเนาะ
อืม
ใบสมรสน่ะเนาะ
อืม อืม ใบสับปะ
บ่ต้องไปต่อ
ใบสับปะรดเนาะ
อืม
เบิดถ้วยแล้วพี่พินบอก
อ่ะ จะหมดแล้วเนาะ
อืม
เร็วๆจะได้ไปอ้าวว่ายังไงเนี่ยวันนี้
อืม
จะไปไหนอีกเนี่ยจะตัดไหมผมอ่ะ
ว่าจะให้ตัดผมให้จักหน่อย
เออรีบกินรีบกินโอ้ยบรรยากาศก็แดดดีดีลุงคุณน่ะ
อืม
เออมาถึง
กินข้าวยามบ่าย
นี่
อืม
กินข้าวยามบ่ายอิ่มแล้วโอ้ยกินเบิดเลยวันนี้แม่
อิ่มแล้วอืม เกลี้ยงเลย
ไปไปตัดผมวันนี้ปะ
ไปก่อน อืม
ตัดผมตัดรอๆเนาะ
อืม
เอ้ยไปไปตัดผมให้ตาก่อน